ขอกราบสวัสดีทุกผู้ทุกคนทุกท่านนะครับผม ยังไงก็มาพบกับเซียนโป้ยามค่ำคืนนะครับผม วันนี้ก็มาพูดมาคุยมาเลาะมายาม มาต่อแมงกีชอนครับผม วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับผม ยังไงก็เซียนโป้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม กดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe ในช่องหาทำไปเรื่อยๆ อันน้อยนิดนะครับผม ก็ขอฝากช่องเซียนโป้หาทำไปเรื่อยๆ ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนทุกท่านนะครับผม ก็ขอสวัสดีอย่างเป็นทางการนะครับผม วันนี้ก็มาออกมาเลาะมาต่อมาหาแมงกีชอนมาพูดมาคุย มายามมาเป็นเลาะมาเป็นเพื่อนกันนะครับผม วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับผม วันนี้ก็ลูกศิษย์เนาะเซียนโป้ก็ได้มาเยี่ยมมาเยือนมายามมาเลาะมาเป็นเพื่อนครับผม วันนี้ลูกศิษย์ก็เอาแมงกีชอนทอดมา ก็วันนี้ก็มาอยู่กลางทุ่งนาครับผม ก็มาอยู่กลางทุ่งนาก็มาเฝ้า อย่างที่บอกอย่างที่ไลฟ์สดไปนะผม ก็มาเฝ้าค้างคาวครับผมค้างคาวกับนกกระยางครับผมมาคอยมาจิกมากิน มันก็อย่างนี้นะผมชีวิตบ้านนอก ก็ยังไงก็เซียนโป้ก็ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจกับพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนเนื้อแล้วกันครับผม วันนี้ก็ลูกศิษย์นะครับผมก็ได้ทอดแมงกีชอนมาฝากเซียนโป้ก็ลองชิมนะผม แต่ก็อาจจะไม่เยอะสักเท่าไหร่ แต่ก็น้ำใจครับผมน้ำใจ ก็นับถือลูกศิษย์เป็นก้นกุฏิครับผม นี่นะครับผม ก็ลองกินสักสองตัวครับผม ลองครับผมลองครับผม มากินด้วยกันนะครับผม เข้าท่าอยู่ครับผมเข้าท่าอยู่ แล้วก็ตามด้วยครับผม ตามด้วยเขาเรียกว่า มะม่วงหนักกันแล้วครับผม ไม่ใช่มะม่วงเบาครับผมมะม่วงหนักครับผม ก็ลูกศิษย์ลูกหาได้สอยตั้งแต่วันนั้น ก็วันนี้ลองจิ้มครับผมลองจิ้มจิ้มพริกเกลือนิดหน่อยครับผม นี่นะครับผม มันก็เป็นที่ว่าล้างคอได้ดีครับผม ลองครับผม ก็ขออภัย ที่ว่ามาชมกลางคืนหรือว่า มาเห็นคลิปเซียนโป้กลางคืนครับผมมะม่วงหนักครับผม ก็มะม่วงเบาไม่มีแล้วก็ต้องเล่นมะม่วงหนักครับผมเห็นแล้วน้ำลายไหลครับผมลองครับผมลองครับผม นี่นะผม ลองชิ้นแรกครับผมหนึ่งสองสามลองดูครับผมลองดู มากินด้วยกันนะครับผมมากินด้วยกัน ทั้งมันทั้งอร่อยแล้วก็เปรี้ยวเยอะครับผมไม่ใช่เปรี้ยวน้อยๆน้ำลายแตกครับผม โอ้โห เปรี้ยวจริงครับผม อื้อหือ สุดยอดครับผม โอ้โห สุดยอดครับผม เปรี้ยวสุดยอดครับผม ขออภัย <laughs> ที่ว่ามาชมเซียนโป้ยามค่ำคืนครับผม เดี๋ยวอีกหน่อยครับผม เดี๋ยวอีกชิ้นนึงครับผม นี่นะครับผม อีกชิ้นครับผม มะม่วงหนักครับผม มะม่วงเบาหาไม่ได้ครับผม ตามด้วยแมงจีซอนทอดใส่ไปเลยครับผม ใส่ไปเลย ไม่รู้จะอร่อยเปล่าไม่รู้ นี่นะครับผม กินแปลกๆ หรือว่าแปลกกินก็ไม่รู้ครับผม ลุยครับผม อื้อหือ นี่นะครับผม เมี่ยง เขาเรียกเมี่ยงมะม่วงครับผม เมี่ยงมะม่วงเปรี้ยว แมงจีซอนทอด ลองดูครับผม ลองดู อื้อหือ เฮ้ย จะท้องเสียปะวะ <laughs> โอเค นี้พอกันแล้วกันครับผม สวัสดีทุกผู้ทุกคนนะครับผม วันนี้ก็มาถามมะม่วงเปรี้ยวมะม่วงหนักครับผม กับแมงจีซอนทอดให้ดู สวัสดีครับผม เอาแค่นี้ก็ได้ครับผม แบบวันนี้คลิปไร้สาระครับผม วันนี้คลิปไร้สาระกับลูกศิษย์เนาะ สวัสดีครับผม <laughs> เอาแค่นี้ครับผม สวัสดีครับผม สวัสดีทุกผู้ทุกคนด้วย สวัสดีครับผม